ฟาดตีเดียวนะพี่น้องนะนี่ ฟาดตีเดียวเจ็ดตัว อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตอนนี้บินแล้วนะพี่น้องนะส่งไส้นักค่อยเต็มพุงไปไม่รอดพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับสาวปูนะพี่น้องนะกับช่องตามติดชีวิตสาวปู ค่ะวันนี้สาวปูก็พามาเก็บแมงพลัดอีกนะพี่น้องนะวันนี้สาวปูจะเอาไปพัดหัวถีนะพี่น้องนะ ค่ะก่อนที่จะไปเก็บแมงพลัดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูในการทำคลิปด้วยนะพี่น้องนะ ค่ะไปค่ะไปห้าเก็บแมงพลัดไปพัดหัวกะทิกันเลยค่ะ โอ้ตอนนี้ไล่ตัวพี่น้อง นี่นี่นี่ตรงนี้สามตัวมองเห็นกันมา นี่นะพี่น้องนี่ สามตัวนะตรงนี้ นี่นะพี่น้อง ตอนนี้ก็เยอะนะพี่น้องนะ อุ้ยกิ่งนี้สามตัว นี่นะพี่น้องกิ่งนี้ สามตัว นี่นะจ๊ะ อุ้ยกิ่งนี้สองกิ่งนี้สอง ได้มาครบนะพี่น้องนะสองตัว นี่นะ ไปกันต่อเลยจ้า อ้าวบิน นี่นะสองตัวแล้วนะ นี่นะได้สองตัวนะ ตอนนี้ก็มีหลายตัวอีกนะพี่น้อง ไม่ผิดหวังนะจ๊ะ ไม่เร็ว มองไม่ทัน นี่นะพี่น้อง ฟาตีเดียวนะพี่น้องนะนี่ ฟาตีเดียวเจ็ดตัว อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตอนนี้บินแล้วนะพี่น้องนะส่งไส้นักค่อยเต็มพุงไปไม่รอดพี่น้อง นี่นะพี่น้องผลงานวันนี้ เกือบเต็มกระติกเลยพี่น้องเออรอบนี้ ได้มากว่ารอบก่อนนะพี่น้องนะ นี่ ปิดเลยปิดเลย มันจะบินพี่น้องเออ ค่ะคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเผื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูในการทำคลิปด้วยนะพี่น้องนะค่ะคลิปนี้สาวปูก็ขอจบคลิปไปก่อนนะพี่น้องนะ ค่ะสวัสดีค่ะ